วหน้าพรรคภูมิใจไทย วันนี้เข้าพรรคภูมิใจไทยประชุมสสประจำสัปดาห์ นักข่าวถามเรื่องคลิปเสียงเนี่ยตั้งวอร์รูมไหมคุณอนุทินบอกว่าไม่มีวอร์รูมจะไปรบกับใครเรามีแต่ love room ไม่มี war นะดีไม่บอกว่า เป็นคำกล่าวนะ ไม่ make war
<laughs>
นักข่าวถามต่อว่าอ้าววันก่อนเนี่ยถ่ายรูปคู่กับคุณสารัตน์รัตนาวดี
แล้วลบออก
ผู้บริหารกราฟนะ
ค่ะ
ถ่ายรูปด้วยนะ ก็บอกว่าก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็ก
ไม่ได้มีนัยยะใช่ไหม
ไม่มีนัยยะอะไร นะเตรียมความพร้อมเป็นนายกคนต่อไปหรือเปล่า
อันนี้รูปนี้
คุณอนุทินบอกไม่มีครับ
ค่ะ
นะเนี่ยอันนี้คือรายงานวันนี้เข้าพรรคแต่หลังจากนั้นฮะทีนี้ ประชุมพรรคเสร็จนักข่าวมาดักรอทีนี้ยังไงก็ต้องเอาคำตอบเรื่องทิศทางการเมืองให้ได้นะ ก็เลยได้คำตอบว่า พรรคภูมิใจไทยเตรียมการอย่างไรรวมไปถึงเรื่องรูปถ่ายกับคุณสารัตน์รัตนาวดีด้วยไปฟังจากปากของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ทุกคนอยากให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยนะครับ อย่าให้มันมีความวุ่นวาย อันนี้คือสิ่งที่เป็นสุดยอดปรารถนาของทุกคนรู้ไหมว่าคุณสารัตน์กับผมเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่คุณยังไม่เกิด ไม่รู้นะ ก็รู้ซะนะครับเป็นนักเรียนอัสสัมชัญด้วยกัน นะดีเริ่มตีกอล์ฟยังหัดกอล์ฟด้วยกันเลยนะครับเรียนวิศวะ นะครับแล้วก็ สมัยก่อนผมทำงานใหม่ๆเป็นวิศวกร คุณสารัตน์ก็เป็นวิศวกรผมเป็นฝ่ายก่อสร้างคุณสารัตน์เป็นฝ่ายควบคุมงานโอ้ยมันเก่าแก่นะครับแล้วก็อย่าไปผูกเรื่อง วันนี้ท่านมาเป็นนักธุรกิจประสบความสำเร็จนะทุกคนก็มีความ ดีอกดีใจไม่ได้เลิกคบกันอีกใช่ไหมเพียงแต่เขารวยกว่าผมเยอะเท่านั้นเองทุกคนอยากให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย
นี่ประเด็นแรกไปถามเรื่องคุณสารัตน์รัตนาวดีฮะ ก็ยืนยันว่าก็รู้จักกันโอ้โหตั้งนานแล้ว
ค่ะ
นะเป็นนักเรียนอัสสัมชัญด้วยกัน
อืม
เริ่มตีกอล์ฟหัดตีกอล์ฟด้วยกัน นะเพียงแต่ว่าเขารวยกว่าผมเยอะ
ถ่อมตัว
เขารวยว่าคุณสารัตน์รวยอันดับหนึ่งของประเทศนะ
รวยมาก ค่ะ
อันดับต้นๆนะไม่รู้อันดับหนึ่งหรือเปล่านะเขารวยกว่าผมเยอะ
ค่ะ
นะแล้วก็นอกจากนี้ประเด็นเรื่องการเตรียมตัวสำหรับนั่งเก้าอี้นายกล่ะ เตรียมตัวหรือเปล่า นะนักข่าวถามคุณอนุทินบอกว่าไม่มีนะอย่างที่เรียกคุณสารัตน์เนี่ยก็เรียกแต่พี่กลางนะไม่ได้เรียกคุณสารัตน์เรียกแต่พี่กลางแล้วก็ไม่ได้เตรียมพร้อมจะไปตั้งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคือมีการตีความว่าเนี่ย มีความสัมพันธ์อันดีกับนายทุน
ค่ะ
นะมีความสัมพันธ์อันดีกับพรรคการเมืองต่างๆอยู่เป็นทุนเดิม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีโอกาสเป็นนายกนะเนี่ย
อืม
นะคุณอนุทินบอกไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมพร้อมแต่ถ้าเกิดว่าต้องเป็นล่ะนักข่าวเอาคำตอบให้ได้เจ้าตัวว่ายังไงครับ
ไม่พร้อมได้ยังไงก็พร้อมก็ต่อเมื่อเป็น อะไรนะมีสมาชิกเป็นลำดับหนึ่ง ของ ของขั้วนั้นๆท่านลำดับหนึ่งของขั้วบริหารก็พร้อมเป็นท่านลำดับหนึ่งของขั้ว ฝ่ายค้านก็พร้อมเป็นอะไรนะ ผู้นำฝ่ายค้านก็ทุกอย่างมันมีกฎกติกาอยู่นะครับ
ถ้าวันนี้มีคนหนุนล่ะคะท่าน
ยังไม่มีเอาให้มันมีก่อน ไม่พร้อมได้ยังไงก็พร้อมก็ต่อเมื่อเป็นสมา
ก็ไม่พร้อมได้ยังไงนะก็อยู่อันดับหนึ่งอยู่ในแคนดิเดตนายกด้วย
ค่ะ
มันก็ต้องพร้อมนะแต่ถามว่าได้หรือไม่ได้เป็นหรือไม่เป็นเนี่ยมันอยู่ที่องค์ประกอบทุกอย่างมีกฎมีกติกา แล้วก็นักข่าวถามว่าวันนี้ถ้ามีคนหนุนให้เป็นนายกอ่ะ คุณอนุทินบอกตอนท้ายว่ายังไม่มีคนหนุนเอาไว้ให้มันมีก่อน
อื
นะอันนี้คำตอบจากหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ม ค่ะ
นะส่วนภาพการตีกอล์ฟเนี่ยจริงๆก็มีทั้งภาพไปตีกอล์ฟ นี่ก่อนหน้านี้ไงตอนที่คุณทักษิณไปตีกอล์ฟจำได้ไหม
อ๋อ จำได้
ก็ไปตีกอล์ฟก็คุณสารัตน์ก็ไปด้วย
ไป
คุณอนุทินก็อยู่ด้วย
ด้วย ค่ะ
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นก็
สนิทกันแหละ
สมัยที่ยังร่วมรัฐบาลอยู่
<chuckles> ก็สนิทกันแหละ อันนี้แลโชชานวีนะ
นี่สมัยร่วมรัฐบาลอยู่
เออ ไม่แปลกที่จะมีภาพแบบนั้นออกมาเนาะ
ก็รู้จักกันหมด
ค่ะ
นะอยู่ที่ว่าสถานการณ์การเมืองเป็นยังไง
ถูกต้องค่ะ